ธัญญ่าขำลั่น พ่อเป็กยอมสลัดลุคมาเฟีย ถ่ายคลิปเล่นกับลูกสาว น่ารักมาก ตั้งแต่ประกาศถอดเขี้ยวเล็บเป็กสัณณ์ชัยสามีของนักแสดงมากฝีมือธัญญ่าธัญญาเรศ มักมีโมเมนต์อบอุ่นกับครอบครัว แชร์ความเป็นแฟมิลี่แมนเอาใจภรรยากับน้องลียา ลูกสาวสุดที่รัก ให้เห็นกันอย่างต่อเนื่องผ่านทางโซเชียล ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของธัญญ่าได้โพสต์ความน่ารักของสามี ยอมแต่งตัวถ่ายคลิปคัฟเวอร์เล่นกับลูกสาว พร้อมระบุแคปชั่นว่าขำไม่ไหว โดนลียาจับใส่ผ้าพันคอ ทาปาก ตอนแรกลูกจะใส่ที่คาดผมให้ด้วย พ่อบอกพ่อมาเฟียนะลูก ไว้หน้าพ่อบ้าง แฮชแท็กมาตาลดา แฮชแท็กพ่อเกรซงานนี้ทำเอาเพื่อนพ้องในวงการรวมไปถึงแฟนๆ ที่ได้ดูคลิปแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์ขำลั่น ทั้งยังเอ็นดูในความน่ารักของพ่อเป็กกันเป็นแถว และไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็นมุมนี้ของพ่อเป็กด้วย
ค่ะลูก สาวค่ะนี่ลูกสาวไม่ใช่ลูกลิง จะเรียกลูกลิงต้องเกรงใจลูกลิงด้วยนะคะ
พ่อเกรซคุยกับใครคะ
แม่ซื้อไงคะ
โอ้ Hi
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ